สวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้เจอกันในสัปดาห์นี้เราไปดูกันว่าวันนี้คาบสุดท้ายเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วที่เราจะเจอกันในคาบนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องการแสดงการหาผลบวกนั่นเองครับผมก็เป็นการทำเหมือนเดิมแหละครับผมเกี่ยวกับเรื่องการบวกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอการบวกนะครับผมในเวอร์ชั่นของที่มีการทดเกิดขึ้นส่วนใหญ่นะครูแบงค์ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องทำหลักการนี้ให้แม่นนะครับผมการบวกจำนวนหลายหลักในเวอร์ชันที่มีการทดเนี่ยเราไปดูกันก่อนว่าเรา ทำยังไงครูแบงค์ยกตัวอย่างเอาแบบ advance เลยนะเอาแบบบวกกันเลยทีเดียว3ตัวนะครับผมก็จะเป็น 1,782 บวกกับ489 บวกกับ 2,873 นะครับผมในการตั้งบวกเนี่ยเอาครูแบงค์ตั้งโดยวิธีที่2เลยนะครับคือเราบวกกันไปเลย3ตัวรวดเดียวนะครับผมเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาเนาะไม่ว่าเราจะบวกกันกี่ตัวเนี่ยนะครับผม หัวใจหลักเลยของการบวกเลยนะครับผมการแสดงวิธีการทำเนี่ยในการบวกหัวใจหลักเลยนะคือการตั้งหลักให้ตรงกันหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยหลักพันตรงหลักพัน นะครับผมถ้าเราตั้งหลักไม่ตรงกันเนี่ยคำตอบที่เราได้มาเนี่ยอาจจะเกิดความผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับผมเรามาบวกเลขกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม2บวก9บวก0นะครับผมในหลักหน่วยอันนี้ตรงกันนะหลักหน่วยตรงกันบวกกันแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่9บวก2ได้11นะครับผม ได้11แล้ว11บวก0ได้เท่าไหร่11บวก0ก็ได้11ทำยังไงใส่1ทด1เพราะว่าอะไรเวลาเราบวกแล้วเนี่ยครับค่าที่เราได้มาเนี่ยมันเกิน10ขึ้นไปหรือมันเกินการที่มันเกินตัวเลขหลักเดียวที่เราจะเขียนนะครับมันเริ่มเขียนตั้งแต่2ตัวขึ้นไปให้ ครูแบงค์ทำให้ดูเป็นอันนี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับสมมติว่าอันเนี้ยเราบวกมาแล้วเนี่ยเราต้องเขียนเลข2ตัวใช่ไหมนะครับให้เราเขียนตัวคำตอบเนี่ยครับผม ตัวคำตอบเนี่ยอยู่ในหลักสุดท้ายเห็นไหมหลักสุดท้ายตัวนี้นะครับ เลขตัวหลังเนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับให้เราเอาไปใส่ไว้ในคำตอบส่วนหลักหน้านะครับหลักหน้าที่เราเกินมาเนี่ยครับผมหลักหน้าที่เราเกินมาเนี่ยให้เรา นำไป ทดเอาไว้ในหลักถัดไปที่เราจะบวกนะครับให้นำไปทดเอาไว้เนาะ นะครับเนี่ยให้นำไปทดเอาไว้ แบบนี้ นะครับผม หลายๆคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วอันนี้ครูแบงค์ลบทิ้งก่อนนะครับเราก็หรือที่เราจะเรียกกันอย่างคุ้นปากเลยก็คือใส่เลขตัวหลังแล้วก็ทดเลขตัวหน้าไว้ข้างบนหรือใส่1ทด1อะไรอย่างนี้นะครับต่อมา8บวก8บวก7ได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ8บวก8ได้16 16บวก7ได้23นะครับผม23ทด1เป็นอะไรเป็น24นั่นเองนะครับเป็น24นั่นเอง อ้าวครูแล้วทำเป็นเลข2ถือว่ามันทำกันแล้วเนี่ยได้24เนี่ย ทำยังไงเหมือนเดิมครับชีวิตก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม เลขตัวหลังคือเลขอะไรเลข4ใช่ไหมเราก็เอาเลขตัวที่อยู่ด้านหลังสุดเนี่ยไปใส่ไว้ในคำตอบ ส่วนเลขที่มันอยู่ด้านหน้านะครับมันจะเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับให้เรานำไปทดเอาไว้นะครับในหลักต่อไปที่เราต้องการจะบวกนะครับเนาะให้เรานำไปทดไว้เลยนะครับ แบบนี้เนาะครูแบงค์ลบก่อนนะครับ ใส่4แล้วก็ทดเอาไว้2นะครับต่อมา เนาะ7บวก4บวก8ได้เท่าไหร่นะครับผมครูแบงค์นำอันนี้บวกกันก่อนนะ ถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องบวกข้างในวงกลมกันก่อนก็ได้นะครับเราสามารถเอาตัวทดเนี่ย มาบวกกับตัวเลขด้านในเลยก็ได้นะครับครูแบงค์เอา2เนี่ยบวกกับ8ก่อน2บวก8ได้10 10บวก4ได้เท่าไหร่14นะครับ14บวกอีก7ได้เท่าไหร่ได้21ใส่1ทดเอาไว้อีก2นั่นเองนะครับผมเสร็จแล้ว เราก็มาบวกกันในหลักถัดไปนะครับก็ครูแบงค์ก็เอาอันนี้บวกกันครูแบงค์ไม่เอา1บวก2นะครูแบงค์เอา2บวก2ได้4 4บวกอีก1ได้เท่าไหร่ได้5นั่นเองนะครับผม จะบวกแบบไหนก่อนก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องบวกตามครูแบงค์นะครับผมแต่ครูแบงค์เอาง่ายเข้าว่านะครับผม ใครจะบวกกันตามปกติแล้วค่อยไปบวกตัวทดตัวสุดท้ายก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วปลายทางเราจะได้เหมือนกันนะครับผม แบบนี้ answer ของเราหรือคำตอบเนี่ยเราก็จะได้เป็น 5,141 นั่นเองนะครับผม ต่อมาเราก็จบกันแล้วนะครับผมกับสัปดาห์ นี้นะครับผมการบ้านครั้งสุดท้ายก็จะมีจำนวน6ข้อเช่นเดิมนะครับในหน้า26นะครับผม อันนี้ครูแบงก์ก็จะมีแก๊ปเล็กๆมาฝากเมื่อสีหน้าของคุณนะครับเมื่อแม่ใช้งานหน้าเป็นตูดเลยแต่เมื่อแม่เรียกให้ตังค์เนี่ยครับผมก็จะหน้าใสขึ้นมาทันทีเหมือนที่ครูแบงก์กำลังจะทำต่อไปก็คือช่วง ครูแบงค์ช่วยทำการบ้านนะครับผมเดี๋ยวครูแบงค์จะไปช่วยทำการบ้านในข้อต่างๆไปดูซิว่าครูแบงค์จะช่วยทั้งหมดกี่ข้อนะครับผมไปกันเลย
สวัสดีครับผมมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในช่วงของช่วยการบ้านนะเอ่ย ช่วยทำการบ้านนะครับวันนี้การบ้านของเราเนี่ยอยู่ที่หน้า 25 นะครับผมเนาะโจทย์เขาบอกว่าจงแสดงการหาผลบวกในการบ้านข้อที่เราแล้วมาเนี่ยนะครับเขาจะตั้งเลขมาให้เลยเรามีหน้าที่แค่บวกกับลบเท่านั้นพอ แต่การบ้านรอบหลังเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งมาให้เลยเห็นไหมเรามีหน้าที่ที่จะต้องตั้งเองนะครับผม ครูแบงค์จะ ช่วยนะครับผม2ข้อหลักๆเลยนะครับช่วยทั้งข้อนี้ช่วยทั้งข้อนี้นะครับผม เนาะเห็นว่ามันจะมีทั้งข้อ1ใหญ่ข้อ2ใหญ่กับข้อ3ใหญ่เนาะข้อนี้ครูแบงค์ช่วยก่อนเนาะ ในที่นี้ครูแบงค์ช่วยข้อ1นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแรกใช่ไหมครูแบงค์เคยสอนว่าตัวแรกเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวตั้งเนี่ยตั้งเขียนขึ้นมาก่อนเลยนะครับ 234,596 มันโดนคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกเราก็ใส่บวกไปแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาว่า บวกกับอะไรถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าเป็นการใส่ตัวหลังดำเนินการนะครับผมครูแบงค์แนะนำให้ใส่ตั้งแต่ข้างหลังไล่ไปข้างหน้าเพื่อเป็นการป้องกันนะครับผมการหลงหลักแต่ถ้าเกิดใครชำนาญแล้วเนี่ยสามารถเขียนมาจากข้างหน้าได้เลยเอาอันนี้ครูแบงค์ทำในสำหรับเวอร์ชันของคนที่ไม่ทำงานชำนาญไว้ก่อนนะหลังสุดเป็นอะไรหลังสุดเป็น5เริ่มไล่จากหลักหน่วยไปแล้วหลักหน่วย หลัก10คืออะไรหลัก10ก็คือ1นะครับแล้วก็ไล่ไปคั่นด้วยเครื่องหมายนี้ก็ใส่ไป8 6 7นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครชำนาญแล้วใส่ตั้งแต่หน้าไล่มาหลังเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดคนยังไม่ค่อยชำนาญเนี่ยเราก็ไล่ตั้งแต่หลังไปข้างหน้าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราตั้ง หาตัวตั้งแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ step ต่อไปทำแบบไหนนะครับขีดเส้นลูกสำคัญที่สุดเลยนะคือการ ขีดเส้นนะครับผม เพราะมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนส่วนใหญ่จะพลาดกันและมักจะผิดโดนหักคะแนนเอาง่ายๆก็เพราะเรื่องแบบนี้นะครับผม ครูแบงค์ขีดเส้นไว้แล้ว นะครับครูแบงค์ก็ทำการบวกเลขตามปกติเลย6บวก5ได้อะไร6บวก5ได้11นะครับผมใส่1ทดเอาไว้อีก1นะครับใส่1ทด1เนาะ9บวก1เป็น10นะครับ10ทดอีก1ก็เป็น11ใส่1ทดอีก1นะครับ5บวก3เป็นเท่าไหร่5บวก3เป็น8ทดอีก1เป็น9ถ้าเลขมันมีถึง2หลักก็ไม่ต้องใส่ตัวทดนะครับ ต่อมาต้นขั้นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำใส่ลูกน้ำรอเอาไว้เลยนะครับ4บวก8 4บวก8เป็นเท่าไหร่4บวก8เป็น12เนาะ4บวก8เป็น12ใส่2ทดอีก1นะครับ แบบนี้ 3บวก6ได้เท่าไหร่3บวก6ได้9นะครับทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1นะครับ2บวก7 2บวก7เท่าไหร่2บวก7เป็น9ทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1นะครับทดหลัก1เอาไว้อ่ะครูตรงนี้ล่ะทำยังไงถ้าแบบว่ามันไม่มีตัวบวกใช่ไหมครับแต่มันมีแต่ตัวทดก็ให้เราดึงตัวทดลงมาได้เลยนะครับอุ้ยตายแล้วครูแบงค์ขีดเส้นไม่ถึงเดี๋ยวครูแบงค์ขีดเส้นให้มันเกยๆขึ้นมาหน่อย นะครับตามปกติแล้วเนี่ยตัวเลขเราจะอยู่นอกเส้นไม่ได้นะเราจะต้องอยู่ข้างในเส้นนะครับ แบบนี้ เห็นไหมว่าตัวเนี้ยเลขอ่ะมันเกิน3มาแล้ว นะครับเพราะนั้นถ้าเลขนะมันเกิน3หลักเนี่ยเราต้องใส่ลูกน้ำคั่นเอาไว้ตลอดนะครับผม แบบนี้เป็นต้นอันนี้คือคำตอบนะครับที่เรา หาทำมาได้นะครับผมต่อมาครูแบงค์จะช่วยการบ้านอีกสักข้อหนึ่งละกันอันนี้เราแสดงการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าก็คือการหาคำตอบนั่นเองครับผมเห็นไหมว่าทุกตัวเนี่ยมันจะโดนมาอยู่ที่ด้านหลังเท่ากับกันหมดเลยถ้าเราบวกตัวพวกนี้ได้เนี่ยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเราก็จะได้ ตัว ไม่ทราบค่ามาดู เรามาดูกันก่อนนะครับครูแบงค์ยกตัวอย่างข้อไหนที่มันดู add ดี advance เอาข้อนี้ละกันข้อ3นะครับเห็นไหมว่ามันบวกเลขกันเลย3ตัวใช่ไหมครับครูแบงค์ใช้วิธีที่2นะครับก็คือจับมันบวกกันเลยทีเดียวรวดเดียวเนาะครูแบงค์เอาตัวตั้งขึ้นก่อนนะครับ ตึ๊ก2 5โดนคั่นด้วยเครื่องหมายบวกเหมือนกันครูแบงค์ขออนุญาตเขียนเครื่องหมายบวกเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวก่อนเนาะเสร็จแล้วเราก็ไล่จากเลขข้างหลังมาเลขข้างหลังสุดของเราเป็นเลขอะไรเลข7 0 0ลูกน้ำ แล้วก็4เห็นไหมถ้าเกิดบางคนถ้าไม่ชำนาญเนี่ยเขียนไล่มาแต่ข้างหน้าหลักหน่วยจะว่างซึ่งทำไม่ได้แบบนี้ผิดทันทีเลยนะครับผม ค่อยๆไล่มานะครับ เสร็จแล้วปุ๊บครูแบงก์ก็ บวกกับอันนี้อีกตัวหลักที่3เอามาเขียนอีกเลขหลังสุดของเราเป็นอะไรเลข0ใช่ไหม8 5นะครับใส่ลูกน้ำปุ๊บ0เท่าไหร่9นะครับ3ถึงมันจะเกินมาก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอให้ ตัวหลักของเขาเนี่ยตรงกันก็พอนะครับหลักที่เหลือเนี่ยตรงกันถ้ามันจะเกินมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ลำดับต่อไปนั่นก็คือการขีดเส้นใต้นั่นเองครับผมขีดเส้นใต้ ดึงขีดเอาไว้นะครับน่าจะบวกกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ขีดเส้นใต้ไว้อีกดอกหนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยครูบรรทัดเหลือมันจะผิดหรือเปล่าเหลือก็ไม่เป็นไรครับแสดงว่าเราเก่งนะ เราสามารถทำให้มันเหลือได้นะครับเขาคำนวณมาแล้วแหละว่าเขาทำหนังสือทำมาอยู่แล้วว่าเราให้เราทำเหลือเพื่อใครบางคนเขียนตัวใหญ่นะครับ การไม่เสียเวลาเรามาบวกกันก่อน5บวก7เป็นเท่าไหร่5บวก7เป็น12 12บวก0ก็ได้12นะครับผมใส่2ทดเอาไว้1 นะครับ2บวก0 2บวก0ได้2นะครับบวกอีก8เป็น10ทดอีก1เป็น11ใส่1ทด1นั่นเองนะครับ1บวก0ก็ได้1นะครับ1บวกอีก5เป็นเท่าไหร่6ทดอีก1เป็นเท่าไหร่7ถ้ามันมีถึง2หลักก็ไม่ต้องไปทดมันนะ นะครับใส่7เอาไว้ ต่อไปเป็นเครื่องหมายอะไรลูกน้ำใส่ลูกน้ำรอไว้เลยนะครับ6บวก4ได้อะไร6บวก4ได้10 10บวก0ก็ได้10นะครับใส่0ทดอีก1นะครับ2ว่างๆคิดซะว่ามันเป็น0ตรงนี้2บวก0 2บวก0ก็ได้2บวกอีก9เป็นเท่าไหร่บวกอีก9เป็น11ทดอีก1เป็นเท่าไหร่ ทดอีก1ก็เป็น12นะครับใส่2ทดอีก1ถ้าตามปกติเนี่ยเราก็จะชัก3ลงมาเลยใช่ไหมแต่ว่าไอเนี้ยมันมีตัวทดเราก็เอา3ทดอีก1 3ทด1ก็กลายเป็น4เหมือนเปรียบเสมือนการบวกนั่นแหละครับผมเห็นไหมว่าเราได้คำตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะทำการบ้านที่เหลือได้ด้วยตัวเอง นะครับผมหากมีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามครูแบงค์ได้ตลอดเลยนะครับถ้าไม่รู้จะสอบถามทางไหน หลังคลิปจะมี ID Line กับเบอร์ครูมาให้ติดต่อนะครับผม วันนี้ก็ครูแบงค์ก็ไปก่อนเจอกันในสัปดาห์หน้าบ๊ายบาย